เอาเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ สัญญาเอาไว้ว่าก่อนหวยออกเลขออก ห้า วันเนี่ย เราจะต้องรีบลงแนวทาง รีบคำนวณแนวทางรัฐบาลไทยให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน ซึ่งในงวดนี้นะครับ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ผมบอกเลย เริ่มหาซื้อลอตเตอรี่ เริ่มตามแนวทาง เริ่มคำนวณกันแล้วงวดนี้เราจะพามาดูครับว่าแนวทางรัฐบาลไทยเฮียตี๋คนรักหวยจะปังจะแม่นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเข้ามาสี่งวดผิดหนึ่งงวดก็คืองวดที่ผ่านมา และมาดูกันว่าเดือนกรกฎาคมเฮียตี๋จะจัดหนักจัดเต็มนะครับกับหวยรัฐบาลไทยสามตัวตรงๆได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดอชมกัน ที่แล้วหกหนึ่ง ศูนย์ห้านะครับหนึ่งกับศูนย์มานี่ก็แตกกระเจิงเลย <laughs> นะครับ กับแนวทาง อ่าพร้อมไหมครับพร้อมไหมเอ่ย นะครับน่าสนใจน่าคิดมากๆกับแนวทางงวดนี้สังเกตได้เลยนะ หวยรัฐบาล ถ้าเกิดว่าศูนย์มาจะมีศูนย์ต่อเดี๋ยวมาดูกันว่างวดนี้ศูนย์อะไรนะครับมั่นใจครับศูนย์มีแน่นอนครับ งวดนี้รัฐบาลไทยนะครับเลขตารางนะครับถ้าเกิดว่าใช้ความมั่นใจเนี่ยเต็มร้อยงวดนี้ผมให้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสังเกตได้ว่าทำไมเฮียตี๋งวดนี้มาไลฟ์สดให้เร็วนะครับงวดนี้ผมมั่นใจนะผมรอดักตัวเลขอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับรอดูแนวทางลาดเรานะนิดๆหน่อยๆวันนี้ผมมั่นใจละ วันนี้ผมมั่นใจแล้ว งวดที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจำได้ดีนะครับข้างบนเนี่ยออกหกศูนย์ห้าข้างล่างออกหนึ่งหก ศูนย์ห้าออกไปแล้วนะครับศูนย์ห้าออกไปแล้วแต่ผมจะให้ทุกคนครับดูแนวทางตรงนี้ฮะ ศูนย์มาทุกงวดค่ะงวดนี้มาแน่นอนครับศูนย์ครับ มาแน่นอนครับ และศูนย์อยู่กลางตารางด้วยทุกคน ศูนย์อยู่กลางตารางด้วย นะครับ ดูนะครับ งวดนี้นะ รัฐบาลไทยมีศูนย์แน่นอน มีศูนย์แน่นอน งวดที่แล้วหกศูนย์ห้าใช่ไหมครับงวดนี้ผมจะเอาหก เอาหกมาเด่น หกศูนย์เหมือนเดิมเลย นะ ชุดรัฐบาลไทยงวดนี้เลขนี้สวยแน่นอนครับ เลขนี้สวยแน่นอนครับ งวดที่แล้วเนี่ยหกศูนย์ห้าเรายกหกกับศูนย์มานะครับทุกคน เรายกหกกับศูนย์มานะครับสี่เจ็ดตามมานะครับอีกตัวหนึ่งผมให้ระวังเลขนะครับ ทุกคนครับสวัสดีสี่ร้อยกว่าท่านตรงนี้ อ่ะหนึ่งศูนย์ผมตัดว่าไม่มานะ โอกาสน้อยครับหนึ่งจะมาสองงวดติดๆนะครับหนึ่งล่างหนึ่งบนหนึ่งไปบนนะมีครับมีสิทธิ์ครับแต่น้อยนะครับแต่น้อยอยู่นะครับเพราะว่าศูนย์ยังไม่ซ้ำนะครับถ้าจะหนึ่งซ้ำต้องศูนย์ซ้ำก่อน นะครับใครชอบเลขไหนคอมเมนต์ให้ดูหน่อยเร็ว คอมเมนต์ให้ดูหน่อยใครชอบเลขไหนคอมเมนต์ให้ดูหน่อยผมจะทำอย่างนี้ให้ดูทุกคน ผมจะทำอย่างนี้ในเมื่องวดที่แล้วเนี่ย หกศูนย์ห้ากับหนึ่งหกได้ไหมครับเราจะต้องจับตัวเด่นหนึ่งตัว นะครับใครที่ดูอยู่ดูให้ดีนะครับเราจะต้องจับตัวเด่นหนึ่งตัวนั่นคืองวดนี้เราจะเด่นหก เพราะอะไรเพราะหกล่างหกบน หกล่างหกบน งวดนี้ผมมีตัวระวังให้ด้วยนะเลขนอกตาราง เด่นหกครับ และอีกตัวหนึ่งผมให้ลองนะ ผมให้ลองงวดนี้คือศูนย์ นี่ครับทุกคน ไม่แน่นะอาจจะออกศูนย์หกก็ได้ ไม่แน่อาจจะออกศูนย์หกก็ได้ นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด สี่ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สวยครับสี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์เจ็ดครับ เอาเหอะพี่ หวยรัฐบาลไทยออกไม่หนีเลขตารางแน่นอนครับ ออกไม่หนีเลขตารางแน่นอน ออกไม่หนีเลขตารางแน่นอนพี่รอชม อ่าออกไม่หนีเลขตารางแน่นอนพี่รอชมได้เลย พี่รอชมได้เลยสวัสดีครับแชร์แล้วขอบคุณมากครับพี่ฝากกดแชร์ลงกลุ่มนะทุกคนนะจะเขาจะได้รู้นะครับว่าเลขแนวทางเฮียตีเนี่ยแจกกันฟรีๆครับไม่ต้องเสียเงินใครอยากเข้ากลุ่มอยากได้แนวทางหวยลาวหวยฮานอยขอเข้ากลุ่มฟรีครับกดลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มได้เลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มได้เลย นะครับผม ไม่ได้ตามงวดก่อนเข้าไหมคะเลขเฮียงวดที่แล้วไม่เข้าครับ พูดกันตรงๆนะงวดที่แล้วไม่เข้าก่อนหน้านี้เนี่ยเข้ามาแล้วสี่ สี่งวดหนึ่งสองสามสี่สี่งวดติดๆนะครับผิดครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วได้แค่เฉียดครับตัวเด่นมาอะไรมาแต่ว่าเจาะไม่เข้าก่อนหน้านี้สี่งวดติดแล้วก็ผิดครับงวดที่แล้วงวดนี้ผมขอแก้มือ อ่าผมขอแก้มือนะผมขอแก้มือรัฐบาลไทยงวดนี้ถ้าเกิดว่าตัวเด่นเป็นหก สังเกตนะอย่าลืมนะว่างวดที่แล้วเนี่ยมันหกล่างหกบน หกหนึ่งล่างหกศูนย์ห้าบน นะครับอย่าลืมนะครับว่าหกล่างหกบนมักจะซ้ำนะมักจะซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวเลขหกครับ ตัวเลขหกครับ ดูให้ดีนะครับ หกครับผมจะให้จับคู่กับ อันนี้ผมขออนุญาตบอกไว้ก่อนนะว่าเลขใบขาวเนี่ยการคำนวณแบบนี้เนี่ยมักจะออกข้างบนนะครับเพราะใบขาวจะเน้นไปทางสามตัวบนสองตัวบนถ้าเกิดว่าคนไหนที่ชอบสองตัวล่างผมบอกไว้ก่อนเลยนะใครที่ชอบสองตัวล่างแนะนำให้ดูใบแดง ใบแดงหวยรัฐบาลไทยมีสองหางสามหางมีแค่นั้นสองตัวล่างใครชอบสองตัวล่างให้ดูในกลุ่ม กดเข้ากลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ที่เฮียตีปักหมุดไว้บอกว่ามาจากไลฟ์สดมาจากเฮียตีเข้าฟรีไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องสมัครสมาชิกอะไรทั้งสิ้นกดลิงก์ด้านล่างขอแค่อยากดูจริงๆจากใจเดี๋ยวผมแจกให้ใบแนวทางนี้มักจะออกข้างบนบ่อยมากนะครับสามตัวบนสองตัวบน สังเกตเลขตารางตรงกลางครับเคยถูกอ่าโอเคพี่เอ็มครับอ่าอย่างบางคนเขาเคยถูกเนี่ยเขาจะดูเขาจะปิดตรงนี้ทิ้งไปเลยนะเขาจะดูเลขตารางอย่างเดียวบางคนเขาเก่งนะครับผมบอกให้ เอฟ ซี เฮียตีติดตามมาเป็นปีนะครับบางคนเนี่ยสมมติผมเจาะสี่หกให้ปะเอิญจะประคุณหลุดช่องหวยมันออกหกแปด สมมตินะผมออกผมเนี่ยอ้วนเนี่ยผมฟันนะสี่ศูนย์เจ็ดเผอิญจะประคุณมันออกสี่ศูนย์แปดบางคนถูกก็มีเพราะเขาดูในตารางเข้าใจตรงกันนะเข้าใจตรงกันนะอ่าเลขเนี่ยจะให้ชัวร์เนี่ยมันอยู่ในตารางอยู่ที่คนเจาะจะแม่นไม่แม่นนะครับ สี่หกครับจับคู่กันเป็นที่เรียบร้อย ศูนย์ครับอันนี้น่าสนใจ ผมบอกให้เลยงวดนี้นะครับตามได้ตามนะครับกับเลขศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับงวดนี้ตามได้ตามนะครับทุกคน ตามได้ตามผมจะมาจับคู่ให้หมดเจ็ดศูนย์สี่หกทีนี้เหลือแปด แปดจับคู่กับอะไรครับเฮียตีแปดจับคู่กับหกได้เลยครับเพราะแปดเป็นตัวระวัง จับคู่กับตัวเด่นครับ มันเหลือในตารางเราก็ไปจับคู่กับตัวเด่นซะแค่นั้นแหละ นี่แหละสองตัวบน มาคุยกันต่อมาคุยกันต่อ นะครับเด่นหกรองศูนย์นะครับงวดนี้ผมเจาะนะข้างบนนะระวังไว้เลยนะสี่หกเจ็ดศูนย์แปดหกนี่ไล่ให้แล้ว สามตัวงวดนี้ไม่ต้องพูดเยอะ ถ้าเกิดว่าศูนย์ยังอยู่ข้างบนนะครับถ้าเกิดว่าศูนย์ยังอยู่ข้างบนผมให้ระวังนะ ผมให้ระวังนะครับ สี่ ศูนย์ เจ็ด อีกเลขหนึ่งครับอาจจะตลกหน่อยนึงนะ สี่ ศูนย์ หก ลดแต้มเดียวครับ ผมให้ระวังอีกตัวหนึ่งนะ ทุกคนอย่าหาว่าผมให้เยอะเลยนะแต่มันมีโอกาสครับ มันมีโอกาสที่หนึ่งหกเนี่ย มันจะไปออกข้างบนครับ ตัวเดิมนี่แหละ ตัวเดิมนี่แหละ แต่น้อยโอกาสน้อยนะแต่ให้ระวังไว้ นี่ครับ นี่ครับ ผมเป็นคนจริงใจอยู่แล้วผมบอกเลยงวดนี้ผมให้เร็วแน่นอนระวังหกหนึ่งหนึ่งหกมันออกอีกแค่นั้นแหละระวังตัวเดียวนอกนั้นอยู่ในตารางทั้งหมด นะครับ นี่แหละครับรัฐบาลไทยสิบหกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่คือแนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำงวดนี้ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวย ชุดนี้เนี่ย ผมบอกเลยนะถ้าหวยผมเข้าห้างวดชุดนี้เข้าไปแล้วข้างบนนะครับห้างวด ถ้าเกิดว่าใบนี้เข้าสิบงวดใบนี้ออกข้างบนไปแล้ว เจ็ดแปด งวดออกข้างล่างสองงวดใบนี้มักจะออกข้างบนนะครับทุกคนผมเตือนไว้ก่อนนะนี่คือคู่มือ ใบแนวทางนี้มักจะออกข้างบนใครอยากได้สองตัวล่างรัฐบาลไทยให้ดูใบแดงครับหกหนึ่งมาบนสำนักอื่นก็ให้ค่ะมาแน่อ๋อเหรอ อ่าแสดงว่าคิดเหมือนกันเพราะว่านี่คือสถิติครับสถิติมันฟ้องครับ เลขสูตรเนี่ยผมเชื่อนะว่ามีกันทุกคนบางคนคิดหลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยนะครับในการคำนวณหวยตัวเลขแต่ว่าเฮียตี๋เวลาคำนวณผมใช้สถิติในการคำนวณสถิติไม่เคยโกหกนะครับสถิติในที่นี้หมายถึงคุณอาจจะคิดว่าเลขเนี่ยมันออกหนึ่งหกโอ้ยอีกงวดหนึ่งมันจะออกเลขอะไรก็ได้มันแรนดอมไปเรื่อยนะมันอาจจะออกสองเจ็ด สองแปด สองเก้าอะไรเรื่อยแต่เวลาเวลาที่ผมคำนวณผมคำนวณจากสถิติคำว่าสถิติคือ ประวัติการออกประวัติการออกอย่างเช่นว่าคุณเรียนตั้งแต่เด็กเนาะ เลขครูให้นับนะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดงวดต่อไปควรจะเป็นเลขอะไร เก้าถูกป่ะน่าน่าจะตอบกันได้ทุกคนนะ สอง สี่ หกงวดต่อไปควรจะเป็นเลขอะไร แปดถูกไหมครับทุกคนอ่ะแบบเนี้ยแบบเนี้ยเราดูจากประวัติการไล่ตัวเลขออกมาเรื่อยๆและนี่คือสูตรแนวทางของผมนะครับใครไม่เข้าใจตรงไหนเลื่อนไลฟ์สดออกไปดูนะครับผมวิเคราะห์ให้แล้วนะครับผมวิเคราะห์ให้แล้วนี่คือสูตรประจำงวดนี้สิบหกกรกฎาคมนะครับ สถิติหวยมันออกวันอาทิตย์มักจะออกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอย่างอย่างอย่างคุณเนี้ยคุณคุณณรงค์ชัยอ่าเฉลิมคุณเฉลิมชัยเขาบอกว่า ชอบชอบสถิติเนี่ยออกวันอาทิตย์มักจะมาหกศูนย์ หกหนึ่ง หนึ่งหก หกเก้าเห็นไหมครับนี่คือสถิติมันเคยออกไปแล้วมันก็ซ้ำเห็นไหมคุณเห็นไหมศูนย์หกแล้วออกหกศูนย์ออกหกหนึ่งแล้วมาออกหนึ่งหกออกหกเก้ามาออกเก้าหกออกหนึ่งเจ็ดมาออกเจ็ดหนึ่งออกหนึ่งสี่มาออกสี่หนึ่งออกหนึ่งห้ามาออกห้าหนึ่งมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับเห็นไหมครับมันคือสถิติ ถ้ามาหนึ่งหกบนจะเอาเลขอะไรของเฮียตีใส่ดีครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีเอาเลขที่เป็นตัวรองครับก็คือศูนย์หกหนึ่งนึกออกไหมครับสมมุติว่าถ้าตัวระวังผมให้ระวังหกหนึ่งนะคุณเติมศูนย์ไปได้เลยเพราะตัวเด่นมันมาแล้วเอาศูนย์ตัวรองเนี่ยไปเติมนะครับศูนย์หกหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ประมาณเนี้ยประมาณนี้คุณนึกภาพออกปะอ่ามันคือเอาง่ายๆนะในตารางเนี่ย โอกาสที่จะมาสองตัวนี้ครับคือสองตัวนี้สูงมากๆนะครับโอกาสที่จะมาคือสองตัวนี้เราดึงมาแล้วนี่ จากหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับจากเลขห้าตัวเลขห้าตัวย่อยลงมาเหลือสอง สองจับคู่ไฟไปไฟมาคือดูตั้งแต่แรกจะเข้าใจนี่คือแนวทางผมนะนี่คือแนวทางผมใครอยากได้สายด่วนรัฐบาลไทยสายด่วนผมคำนวณสองตัวล้วนๆเลยนะสองตัวล่างนะครับผมจะคำนวณสองตัวล่างแยกออกไปนะครับนะใครที่ ดูผมประจำจะรู้แนะนำให้ดูในกลุ่มนะครับผมเอาเลยครับวันนี้ผมก็มาแจกแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านมาวิเคราะห์นะครับให้ทุกคนนะครับได้ดูกันนะครับผมวันนี้เฮียตีคนรักหวยนะครับขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยแต่เพียงวันนี้นะครับวันนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆสิบหกกรกฎาคมใครหาซื้อลอตเตอรี่ได้ทันก็ขอให้เฮงปังเฮงปังๆรวยๆนะครับวันนี้เฮียตีคนรักหวยครับต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดี ทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ